มาส่งตัวแทนมาเรียนแทนเฮียแล้ว อ้าวช้างเอามือสูช้างพ่นน้ำเร็ว ช้างพ่นน้ำเร็ว ทำไมเดินมาเร็วเร็ว เร็ว โมชกเร็วโมชก เก่งมาก teacher รู้แล้วว่าส่งมาเรียนแทนเฮียเจคอบ
โอ้โห ให้คะแนนให้หมดเลย เพลงสุดท้ายเพลง
เจด้าเร็ว
ยกแขนหน่อยเก่งมากเก่งพอ มาแล้ว อ่ะ
อ่ะเอาลำโพงไปวางไว้เออนั่นแหละ
เดียวก็ได้ เป้าวันนี้ไม่มีอารมณ์เหรอลูก
อาเจด้าเต้นวางไว้งั้นอ่ะวางไว้งั้นอ่ะ อ่ะเห็นตัว ท่อนฮุกแล้วเร็ว
ลาย หนังสือรับ
เร็วเร็วไปมองไม่ทัน <laughs> สวยๆไปสวยๆทำหน้าสวยๆไปก่อนทำหน้าสวยๆไปก่อนเร็วๆ